เสียงไอ้มนต์แคนคือมวนแต่เนาะ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบแด่ เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงฉันมอบแด่คุณ เพื่อเป็น
เงินสันคอนเก่าเขาเห็นหน้าเจ้าให้ขึ้นเจ้าอย่ารอให้คือพ่อคนส่งเด้อนางให้คือพ่อคนส่งเด้อนางคันเจ้ามาเมืองใจให้ส่งคืนเด้อน้องให้ส่งคืน
ส่งคื น
เด้อนาง
น้อง ดุยดุยมาก <laughs> ลุกเต้นโลด